ลิเวอร์พูลเตรียมล่าตัวแนวรุกตัวจี๊ดในสเปนเป็นทายาทโมฮาเหม็ดซาลาห์ที่อนาคตไม่แน่นอนกับหงส์แดง ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่ แต่เอ็นมุนโดสื่อดังสเปนรายงานว่าลิเวอร์พูลเล็งคว้านักเตะใหม่ในตำแหน่งแนวรุก เพื่อเป็นตัวแทนโมฮาเหม็ดซาลาห์สตาร์ตัวเก่งที่ปัจจุบันแม้ฟอร์มยังดีแต่อายุ สามสิบ ปีเข้าไปแล้ว ซาลาห์เพิ่งทำสถิติยิงด้วยเท้าซ้ายในพรีเมียร์ลีก หนึ่งร้อยเจ็ด ประตูแซงหน้าร็อบบี้ฟาวเลอร์ หนึ่งร้อยห้า ประตูแถมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ยิงไปแล้ว ยี่สิบสี่ ประตูนับทุกรายการ แต่ด้วยความล้มเหลวในซีซั่นนี้ที่ไม่สามารถคว้าถ้วยรางวัลได้นำมาซึ่งการเตรียมขยับแข้งหน้าใหม่ อายุน้อยต่อยอดการสร้างทีมในอนาคต สำหรับเป้าหมายที่หงส์แดงเล็งคือนิโกวิลเลียมกองหน้าแอตเลติกบิลเบาวัย ยี่สิบ ปีในศึกลาลีกาสเปนที่ฤดูกาลนี้ยิงไปแล้ว แปด ประตู หก แอสซิสต์ถือเป็นการวางแผนเพื่อระยะยาว เพราะก่อนหน้านี้สื่อดังอย่างสกายสปอร์ตตำหนิบอร์ดบริหารลิเวอร์พูลว่า สาเหตุที่มือเปล่าในซีซั่นนี้เป็นเพราะไปต่อสัญญากับนักเตะอายุ ยี่สิบเก้า หรือ สามสิบ ปีหลายรายซึ่งปัจจุบันฟอร์มกำลังตกแถมยังเมินเฉยกับแผนการซื้อนักเตะของทีมงานเยอร์เกนคล็อปตลอดช่วง สอง ปีที่ผ่านมา แข้งรายนี้มีจุดเด่นที่ความเร็ว และการเลี้ยงผ่านคู่แข่งที่เก่งกาจแถมยังยิงประตูได้ดีในระดับหนึ่ง